สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะมาบริหารนะคะ ในส่วนของต้นแขนแล้วก็หน้าท้องนั่นเองค่ะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ รอคอยวันนี้ เพราะว่ามีปัญหาหน้าท้องไม่ค่อยกระชับต้นแขนไม่ค่อยโอเคนะคะ อยากให้มันกระชับ อยากให้มันลดมากกว่านี้ ซึ่งวันนี้ดาวมีท่าค่ะ ที่เห็นผลดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับการเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะ ซึ่งท่าในวันนี้นะคะ สามารถยืนทำได้หมดเลย ไม่มีการทำท่าพุชอัพแบบยากๆนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ทุกเลเวลไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจ gift set นะคะดีท็อกของปีนี้เนี่ยตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะคะ เพราะว่าดาวจัดแค่ ห้าสิบ เซตเท่านั้น ซึ่งในเซตนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมัทฉะหนึ่งกระปุกนะคะ ของ Fit Kab Dao เกรดพรีเมียมออร์แกนิกค่ะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ยังไม่พอมี เอ็ม ซี ที Oil สกัดจากมะพร้าวออร์แกนิกนะคะหนึ่งกระปุกเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็ยังมี Easy Greens นะคะผงผักออร์แกนิกผงผักใบเขียวออร์แกนิกที่จะทำให้คุณกิน clean ได้ง่ายขึ้นใครที่ไม่ชอบกินผักเนี่ยก็สามารถทานได้มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และยังมีขวดดีท็อกซ์แถมไปให้อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะมูลค่า ห้าพัน กว่าบาทค่ะ แต่ตอนนี้ลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือแค่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะ รีบๆสั่งซื้อเลยจำกัดคนละหนึ่งกล่องนะคะ และมีแค่ ห้าสิบ กล่องเท่านั้น ตอนนี้เหลือน้อยกว่า ห้าสิบ กล่องมากๆแล้วนะคะ ใครสนใจรีบๆสั่งซื้อเลยค่ะ เดี๋ยวดาวจะส่งแบบด่วนแล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาออกกำลังกายกันก่อนเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะขอให้ทุกคนทำอย่างเต็มที่นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไป burn ไขมันวันนี้เรามา warm up ร่างกายกันก่อนละกันนะ ก็คือท่าแรกค่ะให้เราหมุนแขนมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ย่ำเท้าอยู่กับที่ค่ะ เราจะหมุนข้างหน้า สิบ รอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ทีนี้ไปด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม เกร็งหน้าท้องไว้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำท่านี้ค่ะ สควอตนะคะ จากนั้นดึง อ่า อย่างนี้นะคะ ดึง ดึง เยี่ยมค่ะ ดึง อ่า บิดตัวด้วยนะคะ บิดตัว บิด นี่ก็วอร์มเข่า วอร์มก้นนะคะ มา หนึ่ง สอง ไว้หน่อย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ โอเค เยี่ยมเลยค่ะ ทีนี้เราจะเตะขามาด้านหน้านะคะ ซ้ายขวานะ เอาซ้ายก่อนละกัน สิบ ครั้งนะคะ เตะแบบเหวี่ยงขึ้นมาเลยนะ เราจะได้วอร์มข้อสะโพก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ เยี่ยมค่ะ ทีนี้สลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งหน้าท้อง ห้า หก เยี่ยม เจ็ด แปด เก้า และสิบ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ มา jumping jack ค่ะ สิบ ทีนะคะ กระโดดตบนะคะ พร้อมหรือยัง ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ โอเคค่ะ ทีนี้เราไปออกกำลังกายของวันนี้กันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าแรกของเรานะคะ จะเป็นท่านี้เลยค่ะ ซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ เป็นท่า curtsy นะคะ เริ่มก็เริ่ม burn ไขมันเลยเนาะ ฮึบ ฮึบ วันนี้จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ สู้ๆ ปีใหม่แล้ว ตั้งใจ เนี่ยเรามาเริ่มปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆให้ตัวเอง เขาบอกว่าเดือนแรกมกราเนี่ย ถ้าเรานะคะ ตั้งใจขนาดไหนทั้งปีก็จะเป็นแบบนั้น งั้นก็คือให้เรานะคะ ตั้งใจปี สองพันยี่สิบสอง นี้เราจะต้องเห็นผล โอเค ต่อไปค่ะ เราจะถอยขา ยกแขนแบบไวๆแบบนี้นะคะ ดูข้างๆ ไป นี้ค่ะ ท่านี้ง่ายนะคะ อีก สามสิบ วิ ถอยไป เต็มที่อย่าออมแรง ไม่เหนื่อยไม่หยุด อีก สิบ วิ ฮึบ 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 ดี ดี โอเค ต่อไปนะคะ ท่านี้จะเหนื่อยนิดนึงนะ หนึ่ง สอง สาม หยุด หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ เอามือแตะเข่าไปเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ดี ใครไม่ไหวยกเข่าพอ ไม่ต้องกระโดด หนึ่ง สอง สาม ฮึบ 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 ฮู้ท่านี้ท้าทายมาก ใครหยุดออกกำลังกายไปสักพัก จะรู้สึกเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราทำทุกวัน มันจะง่ายขึ้น สู้ อ่ะ นี่ยอมรับเลยนะ พดาก็แบบหยุดออกกำลังกายเหมือนกันนะคะช่วงนี้มาก็เหนื่อยอยู่นะ เตะหน้าค่ะ เหมือนที่เรา warm up ไปเมื่อกี้ เตะ เตะ ดี เก่งหน้าท้อง burn ไขมันทั่วร่าง ไขมันต้องออกไปเตะไป ไขมัน อย่ามาอยู่กับเรานะปีนี้ ไม่อยากได้ เตะออก สุดยอด เตะออก สุดยอดเลยนะคะวันนี้ ต่อไปค่ะ อย่างนี้นะคะแค่ ข้างเดียว สควอตกระต่ายขาเดียว burn ดีมากนะคะวันนี้เราดื่มมัทฉะก่อนออกกำลังกายด้วยรู้สึกว่า ร้อนๆข้างในนะคะ สุดยอดใครที่ซื้อเซตนะคะ gift set ไป บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ รีบๆเลยนะ กลัวไม่ทันนะ <laughs> เหนื่อยจริง อีกสิบวิ เต็มที่ สุดยอดทีนี้ต่อไปฝั่งนี้นะคะ วันนี้เพลินไขมันทั่วร่างนะคะเดี๋ยววันอื่น จะได้เล่นขาก้น ต้นแขนหน้าท้องด้วย วันนี้ทั่วร่างเลย มันจะเมื่อยหน่อยนะ ดาวบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าฉันเหนื่อยนิดนึงวันนี้ เหนื่อยไปด้วยกัน ดาวก็รู้สึก เมื่อยมากเหมือนกันวันนี้ ห้าวิ ความเจ็บปวดที่คุ้มค่านะคะ ต่อไป เราจะ เท้าชิดกัน ลง วาด หนีท่านี้ง่ายให้พักนิดนึง หายใจเข้าออก ลงไปก้นขา แล้วก็ได้ไหล่ได้ต้นแขนด้วย เพิ่มความไวหน่อยค่ะ เยี่ยม ขึ้นไป หนักหน่วงเข้มข้น สู้ตาย แปดวิ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจ เราต้องทำให้ได้ปีนี้นะ ทีละก้าวนะคะ ไม่ต้องเร่งนะ ต้องใช้เวลานิดนึง ลงไป วาด วาด เอาขาวาดวงกลม แตะ ถ้าไม่อยากให้ติดพื้นนะคะทำรอยไปเลย ขาฝั่งนี้ย่อไว้ค่ะ เก่งหน้าท้องไว้ ฟิกตัว โอ้โห สุดยอด เวิร์นกว่านี้มีอีกไหม ต่อไปสลับข้าง เชื่อไหมว่าฝั่งที่เราย่อแล้วค้างไว้มัน มันเมื่อยกว่าใช่ไหมคะ ย่อต่อนะ ทรงตัวดีๆ ตัวอย่าดิ้นเยอะ ถ้าเรายิ่งนิ่งได้ยิ่งดีค่ะ เพราะว่าถ้าเรานิ่งแสดงว่าเราใช้กำลังขาตรงนี้ค่ะในการทรงตัว กล้ามเนื้อควอดไตรเซป ได้ทำงานนะคะ ต้นขาจะ firm ใส่ขาสั้นแล้วมันจะสวยนะคะ อดทน ไม่มีใครทำแทนเราได้ค่ะ ณ จุดจุดนี้เราจะต้องลงมือทำเองนะคะ อีกนิดเดียว สุดท้ายวงสุดท้าย เออ เก่งนะคะ ต่อไป วงกลมเสร็จแล้วท่าง่ายๆเลย jumping jack นะคะ ฟึบฟึบเหมือนตอนเรา warm up เลย แต่รอบนี้จะเหาะไวนิดนึง ไวให้ไวที่สุดมา อย่าช้า อย่าช้าสิ ลงแค่ปลายเท้าก็พอแล้ว เร็วๆ อย่าช้า ทันไหม ทันไหม สะใจสุดๆเลย ไวไวไวสิ อย่ายอมแพ้ ค้างไว้ค้างไว้ เออ ปวดขามาก ต่อไป knee drive เราจากฝั่งนี้กันก่อนนะ ไป ต่ำๆ เยี่ยม สุดยอด ความเจ็บปวดที่ มันรู้สึกดีเหลือเกิน ขึ้นมา สิบวิ ยอมแพ้ ดาวแอบหยุดก่อน <laughs> โอเค สลับข้างนะคะ พร้อมหรือยัง มา ไป ดี ฉับฉับ ว่องไว อย่าช้านะ ไม่เบิร์น ยก ทำตัวเบาๆ แตะขาพอ เก่งหน้าท้อง หายใจด้วย อีกสิบห้าทีสิบห้าวินะคะไม่ใช่สิบห้าที อีกห้าวิไป ฮู้ ฮู้ วันนี้เหนื่อยจริง ใครไหวนะคะไปต่อกันที่รอบที่สองเลยค่ะ ท่าแรกของเรานะคะจะเป็นท่านี้เลยค่ะ ซ้ายขวาอย่างนี้นะคะเป็นท่า curtsy นะคะ เริ่มก็เริ่ม burn ไขมันเลยเนาะ ฮึบ ฮึบ วันนี้จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ สู้ๆปีใหม่แล้ว ตั้งใจ เนี่ยเรามาเริ่มปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆให้ตัวเองเขาบอกว่า เดือนแรกมกราเนี่ยถ้าเรานะคะตั้งใจขนาดไหนทั้งปีก็จะเป็นแบบนั้น งั้นก็คือให้เรานะคะตั้งใจปี สองพันยี่สิบสอง นี้เราจะต้องเห็นผล โอเค ต่อไปค่ะ เราจะ ถอยขา ยกแขนแบบไวๆแบบนี้นะคะ ดูข้างๆ ไป นี้ค่ะ ท่านี้ง่ายนะคะ อีกสามสิบวิ ถอยไป เต็มที่อย่าออมแรง ไม่เหนื่อยไม่หยุด อีกสิบวิ ฮึบ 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 ดี ดี โอเค ต่อไปนะคะ ท่านี้จะเหนื่อยนิดนึงนะ หนึ่ง สอง สาม หยุด หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ เอามือแตะเข่าไปเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ดี ใครไม่ไหวยกเข่าพอ ไม่ต้องกระโดด หนึ่ง สอง สาม ฮึบ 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 ฮู้ ท่านี้ท้าทายมาก ใครหยุดออกกำลังกายไปสักพัก จะรู้สึกเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราทำทุกวัน มันจะง่ายขึ้น สู้ อ่ะ ยอมรับเลยนะ พดาวก็แบบหยุดออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ มาก็เหนื่อยอยู่นะ เตะหน้าค่ะ เหมือนที่เรา warm up ไปเมื่อกี้ เตะ เตะ ดี เก่งหน้าท้อง burn ไขมันทั่วร่าง ไขมันต้องออกไปเตะไป ไขมัน อย่ามาอยู่กับเรานะ ปีนี้ ไม่อยากได้ เตะออก สุดยอด เตะออก สุดยอดเลยนะคะวันนี้ ต่อไปค่ะ อย่างนี้นะคะ แค่ ข้างเดียว สควอตกระต่ายขาเดียว burn ดีมากนะคะ วันนี้เราดื่มมัทฉะก่อนออกกำลังกายด้วยรู้สึกว่า ร้อนๆข้างในนะคะ สุดยอด ใครที่ซื้อเซตนะคะ gift set ไป บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ รีบๆเลยนะ กลัวไม่ทันนะ <laughs> เหนื่อยจริง อีกสิบวิ เต็มที่ สุดยอด ทีนี้ต่อไปฝั่งนี้นะคะ วันนี้เพลินไขมันทั่วร่างนะคะ เดี๋ยววันอื่น จะได้เล่นขาก้น ต้นแขนหน้าท้องด้วย วันนี้ทั่วร่างเลย มันจะเมื่อยหน่อยนะ ดาวบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าฉันเหนื่อยนิดนึงวันเนี้ย เหนื่อยไปด้วยกัน ดาวก็รู้สึก เมื่อยมากเหมือนกันวันนี้ ห้าวิ ความเจ็บปวดที่คุ้มค่านะคะ ต่อไป เราจะ เท้าชิดกัน ลง วาด หนีท่านี้ง่ายให้พักนิดนึง หายใจเข้าออก ลงไปก้นขา แล้วก็ได้ไหล่ได้ต้นแขนด้วย เพิ่มความไวหน่อยค่ะ เยี่ยม ขึ้นไป หนักหน่วงเข้มข้น สู้ตาย แปดวิ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจ เราต้องทำให้ได้ปีนี้นะ ทีละก้าวนะคะ ไม่ต้องเร่งนะต้องใช้เวลานิดนึง ลงไป วาด วาด เอาขาวาดวงกลม แตะ ถ้าไม่อยากให้ติดพื้นนะคะทำลอยไปเลย ขาฝั่งนี้ย่อไว้ค่ะ เก่งหน้าท้องไว้ ฟิกตัว โอ้โห สุดยอด เวิร์นกว่านี้มีอีกไหม ต่อไปสลับข้าง เชื่อไหมว่าฝั่งที่เราย่อและค้างไว้มัน มันเมื่อยกว่าใช่ไหมคะ ย่อต่อนะ ทรงตัวดีๆ ตัวอย่าดิ้นเยอะ ถ้าเรายิ่งนิ่งได้ยิ่งดีค่ะเพราะว่าถ้าเรานิ่งแสดงว่าเราใช้กำลังขาตรงนี้ค่ะในการทรงตัว กล้ามเนื้อควาดไตรเซป ได้ทำงานนะคะ ต้นขาจะ firm ใส่ขาสั้นแล้วมันจะสวยนะคะ อดทน ไม่มีใครทำแทนเราได้ค่ะณจุดจุดนี้เราจะต้องลงมือทำเองนะคะ อีกนิดเดียว สุดท้ายวงสุดท้ายเออ เก่งนะคะ ต่อไป วงกลมเสร็จแล้วท่าง่ายๆเลย jumping jack นะคะ ฟึบฟึบเหมือนตอนเรา warm up เลย แต่รอบนี้จะขอไวนิดนึง ไวให้ไวที่สุดมา อย่าช้าอย่าช้าสิ ลงแค่ปลายเท้าก็พอแล้ว เร็วๆ อย่าช้า ทันไหม ทันไหม สะใจสุดๆเลย <laughs> ไหวไหวไหวสิ อย่ายอมแพ้ ค้างไว้ค้างไว้ เออ ปวดขามาก ต่อไป knee drive เริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนนะ ไป ต่ำๆเยี่ยม สุดยอด ความเจ็บปวดที่ มันรู้สึกดีเหลือเกิน ขึ้นมา สิบวิ ยอมแพ้ ดาวแอบหยุดก่อน <laughs> โอเค สลับข้างนะคะ พร้อมหรือยัง มา ไป ดี ฉับฉับ ว่องไว ช้านะ ไม่เบิร์น ยก ทำตัวเบาๆ แตะขาพอ เก่งหน้าท้อง หายใจด้วย อีกสิบห้าทีสิบห้าวินะคะไม่ใช่สิบห้าที <laughs> อีกห้าวิไป ฮู้ ฮู้ รอบที่สองผ่านไปแล้วเป็นไงกันบ้าง เหนื่อยไหมคะ ถ้าเหนื่อยมา ยืดไปด้วยกัน ท่าแรกนะคะ ยืดน่องยืดขากันก่อน วันนี้มีท่ากระโดดมีท่าเขย่งโอ้โห เจ็บน่องมากนะคะ ยืดไว้ เก่งมากเลยนะคะวันนี้ สามารถทำมาจนถึงจุดนี้ได้แสดงว่าแข็งแรงมาก เราอาจจะทำได้ไม่หมดหรอกนะคะ อาจจะท้อไปบ้าง แต่นี่แหละนะมันคือการเริ่มต้น แต่ถ้าเราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผลลัพธ์ก็จะมาเองนะคะ ต้องอดทนนิดนึง แต่สำหรับใครนะคะที่อยากเห็นผลไวนะ แบบวิธีธรรมชาตินะคะแนะนำค่ะ มัทฉะ Fit Kab Dao นะคะ เอ็ม ซี ที Oil Easy Green นะคะ เซตที่ดาวกำลังทำโปรอยู่ตอนนี้นะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท แนะนำเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าเรามีตัวช่วยดีๆเนี่ยอย่างน้อยนะคะเราออกกำลังกาย เท่าที่เราไหว แต่มันได้เห็นผลลัพธ์เยอะกว่าและทุกอย่างมันก็มาจากธรรมชาติด้วยนะคะ ไม่ใช่ยานะ และดาวเองก็ดื่มทุกวันเลยค่ะ นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจรีบสอยเลยดาวกลัวมันจะหมด ยืดหน้าขานิดนึง หน้าขาวันนี้รู้สึกว่าโดนเยอะมากนะคะ นี่เริ่มทรงตัวไม่อยู่นะ โอเคสลับข้าง ทรงตัวไม่ได้ เห็นไหมมันเซนะคะ โอเค เอาจริงละเอาจริงละ โอเคค่ะเย้ทำได้แล้ว ไม่ออกกำลังกายมาสักพักความแข็งแรงก็จะลดลงนิดนึงเนาะ แต่หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนาะ ได้ฉลองได้เจอครอบครัว วันนี้เราก็ได้ทำสิ่งดีๆให้ตัวเองด้วย ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มาออกกำลังกายด้วยกันวันนี้แล้วก็อย่าลืมซีรีส์นี้มีสามตอนนะก็คือจะมีในส่วนของ ต้นขาก้นแล้วก็หน้าท้องแขนด้วยอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะใครสนใจของคลิปเซตดูข้างล่างได้เลยนะคะ
แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน ห้า วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า เอฟ เค ดี แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย